ทรัพย์พี่ก้อยปิดการขายได้ในระยะเวลาแค่เพียง 19 วัน นับตั้งแต่วันที่เราทำสัญญาแต่งตั้งนายหน้าทำไมถึงสามารถขายได้ใน 19 วัน จริง ๆ แล้วเจ้าของขายมาแล้วเป็นปี ที่ดินทำเลดีมากๆเลยนะคะ แต่ขายไม่ได้เพราะอะไร คีย์หนึ่งที่สำคัญเลยว่าทำไมเจ้าของยังขายไม่ได้ ไม่รู้วิธีการในการที่จะต้องตั้งราคา ก็เลยตั้งราคาสูงเกินไปพอสูงเกินไปคนที่จะมาซื้อก็ไม่สามารถที่จะไปต่อได้ แต่ด้วยความที่หลายอย่างเลย ติดจำนองขายฝาก มันก็เลยกลายเป็นว่าวันนี้เขาต้องหาคนที่เข้ามาช่วยละ ตัดสินใจว่าวันนี้ฉันต้องใช้นายหน้า มาเจอนักเรียนพี่ก้อย คือเป็นนักเรียนที่ยังไม่เคยขายที่ดิน ก็เลยเอามาปรึกษาพี่ก้อยพอมาปรึกษาพี่ก้อยพี่ก้อยก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นเรามาทำการบ้านกัน วิเคราะห์ราคาก่อนเลย ก่อนที่จะเข้าไปคุย จากเดิมทีเขาตั้งราคานี้คือเท่าหนึ่งของการปิดการขายได้เลยนะ แล้วลดลงมาครึ่งหนึ่งรับสัญญามาบวกเพิ่มไปนิดหน่อย แต่ด้วยความที่พี่ก้อยถือว่ามันมีโอกาสในการที่จะปิดการขายได้ และเป็นราคาที่เหมาะสมตามที่พี่ก้อยเคยสอนนักเรียนไว้เลย ก็เลยเข้าไปคุยสัญญาแต่งตั้งนายหน้า ระหว่างที่คุยมันก็จะมีปัญหาหลายอย่างเลย เพราะเขาไม่เข้าใจ และเจ้าของก็รู้สึกว่าอยากขายมากๆพออยากขายมากๆ คนเรามันก็จะมีความกังวล ลังเล สงสัยคำถามเยอะแยะมากมายเลยของเจ้าของ เช่น ใช้นายหน้าหลายคนได้ไหม งานนายหน้าก็คือต้องทำให้เขาเข้าใจว่าวันนี้แต่งตั้งเราเป็นนายหน้าอสังหาที่ดูแลการขายให้ แต่เพียงผู้เดียวแต่ว่าคนอื่นยังสามารถขายได้ ถ้าคุณมีลูกค้าคุณก็สามารถมาโคกับเรา มาทำงานร่วมกันได้ พาลูกค้ามาซื้อได้ ให้เขาเกิดความเข้าใจรู้วิธีการทำงานของเรา